พาดหัวข่าววันนี้ ราคาน้ำมันวันนี้ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาถูกที่สุดในรอบปีนี้กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้มีข่าวราคาน้ำมันมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel ราคาน้ำมันจากปั๊มบางจาก แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ลิตรละ สิบแปดบาทแปดสิบห้า สตางค์ แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ลิตรละ สิบห้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์ แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ลิตรละ สิบห้าบาทสิบสี่ สตางค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ลิตรละ สิบแปดบาทห้าสิบแปด สตางค์ ดีเซล ลิตรละ ยี่สิบบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ แก๊ส เอ็น จี วี ลิตรละ สิบห้าบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ ดีเซลพรีเมียม ลิตรละ ยี่สิบสี่บาทหกสิบหก สตางค์ ดีเซล บี ยี่สิบ ลิตรละ สิบเจ็ดบาทห้าสิบสี่ สตางค์ ดีเซล บี สิบ ลิตรละ สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ครับ ราคาปั๊มปตทวันนี้ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า วันนี้ลิตรละ สิบแปดบาทแปดสิบห้า สตางค์ แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สิบห้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์ แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ลิตรละ สิบห้าบาทสิบสี่ สตางค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ลิตรละ สิบแปดบาทห้าสิบแปด สตางค์ เบนซินเก้าสิบห้า ลิตรละ ยี่สิบหกบาทยี่สิบหก สตางค์ ดีเซลธรรมดา ยี่สิบบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ แก๊ส เอ็น จี วี ลิตรละ สิบห้าบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ ดีเซลพรีเมียม ลิตรละ ยี่สิบสี่บาทหกสิบสี่ สตางค์ ดีเซล บี ยี่สิบ ลิตรละ สิบเจ็ดบาทห้าสิบสี่ สตางค์ ดีเซล บี สิบ ลิตรละ สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ครับ